คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในการฎีกา InTrend นะครับรายการที่นำสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับกดไลค์ Follow ติดตามหรือ Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านรับชมหรือรับฟังเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการครอบครองปรปักษ์นะครับซึ่ง เป็นที่เราทราบกันนะครับเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เนี่ยเป็น กลไกหรือวิธีการหนึ่งนะครับที่กฎหมายเนี่ยให้ไว้สำหรับเปิดโอกาสให้บุคคลหนึ่งนะครับจะมีสิทธิ์ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของบุคคลอื่นนะครับแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะกระทบกระทั่งกับสิทธิ์ของบุคคลอื่นเหมือนกันนะครับก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาว่าถ้าเกิดมีอีกบุคคลหนึ่งที่ขวนขวายได้กรรมสิทธิ์หรือได้สิทธิ์มาเนี่ยนะครับสิทธิ์ของใครเนี่ยจะดีกว่ากันนะครับ สำหรับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันโดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิดมีผู้ครอบครองปรปักษ์ที่ดินของบุคคลอื่นนะครับ แล้วปรากฏว่ามีการขายทอดตลาดที่ดินแปลงนั้นไปนะครับ แล้วก็มีผู้ซื้อ จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการปิดประกาศขับไล่ไปเนี่ย คนที่ครอบครองปรปักษ์ที่ดินแปลงนั้นต่อมาจนครบ10 ปีเนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นไปหรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับข้อเท็จจริงแล้วก็เรื่องราวที่เป็นที่มาของคดีเรื่องนี้นะครับก็สมมติว่าที่ดินแปลงหนึ่งนะครับเป็นชื่อกรรมสิทธิ์ของบริษัทกอไก่นะครับบริษัทกอไก่เนี่ยเขาเอาที่ดินแปลงนี้ไปจดทะเบียนจำนองเพื่อเป็นประกันเงินกู้ไว้กับธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ โดยในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับก็มีนายขอไข่นะครับที่ครอบครองที่ดินแปลงนั้นอยู่ด้วยนะครับตั้งแต่ประมาณปี 2540 นะครับต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าบริษัทกอไก่ก็ผิดนัดชำระหนี้กับธนาคารนะครับจนเป็นเหตุให้ธนาคารเนี่ยก็ฟ้องบังคับคดีมีการยึดที่ดินแปลงนั้นออกขายทอดตลาดนะครับก็ปรากฏว่า นายคอควายเนี่ยนะครับมาซื้อที่ดินแปลงนั้นได้เมื่อปี 2551 นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยสักประมาณปี 2554 นะครับนายคอควายก็ นำเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับไปปิดประกาศขับไล่บุคคลที่อาศัยอยู่ในที่ดินแปลงพิพาทที่ว่านะครับ แล้วก็เรื่องก็ดำเนินต่อมาครับจนปี 2562 นะครับ นายขอไข่นะครับก็ได้มายื่นคำร้องต่อศาลนะครับขอให้ศาลเนี่ยแสดงกรรมสิทธิ์ว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงพิพาทเนี่ยนะครับโดยการครอบครองปรปักษ์ก็เลยเป็นที่มาของคดีเรื่องนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูระยะเวลาแล้วก็ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับการครอบครองของ นายขอไข่ที่ว่านะครับคงแบ่งเป็น2ช่วงก็คือช่วงก่อนที่มีการขายทอดตลาดกับช่วงหลังการขายทอดตลาดนะครับ อันนี้เรามาดูกันเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับในช่วงแรกนะครับที่มีการครอบครองมาตั้งแต่ปี 2540 นะครับจนมีการขายทอดตลาดมีคนซื้อไปเมื่อปี 2551 ตรงนี้ก็เห็นว่าเกิน 10 ปีถูกไหมฮะ แต่ว่า แม้ว่าจะครอบครองปรปักษ์จนเกิน 10 ปีแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามีนายคอควายมาซื้อที่ดินไปนะครับจากการขายทอดตลาดตามคำสั่งของศาลนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1330 นะครับก็กำหนดไว้ว่าสิทธิ์ของบุคคลผู้ซื้อทรัพย์สินนะครับโดยสุจริตในการขายทอดตลาดตามคำสั่งของศาลเนี่ยไม่เสียไปนะครับแม้ว่าภายหลังจะพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้นเนี่ยไม่ใช่ของจำเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าถ้าดูจากการครอบครองของนายขอไข่แล้วเนี่ยมันเกิน 10 ปีไปตั้งแต่ก่อนมีการขายทอดตลาดถูกไหมฮะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการครอบครองช่วงแรกนะครับก็คงอยู่ตรงที่ว่า ตอนที่นายคอควายเนี่ยนะครับมาซื้อที่ดินไปจากการขายทอดตลาดเนี่ยนายคอควายกระทำการโดยสุจริตหรือไม่นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นเงื่อนไขที่สำคัญประการหนึ่งของมาตรา 1330 นะครับ โดยข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับคือตอนก่อนที่มีการไปซื้อในการขายทอดตลาดเนี่ย นายคอควายก็มีการไป สำรวจตรวจสอบที่ดินที่มีการขายทอดตลาดอยู่ด้วยนะครับก็เห็นว่ามีการที่มีบุคคลอื่นเนี่ยเข้าไป พักอาศัยเข้าไปอยู่ในที่ดินแปลงที่พิพาทเนี่ยนะครับ แต่ว่าแม้ว่าจะเห็นข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับว่ามีคนพักอาศัยอยู่ในที่ดินแปลงนี้นะครับ แต่ว่ามันคงยังไม่สามารถถือได้ว่าการที่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้นะครับจะทำให้นายคอควายเนี่ยไปซื้อที่ดินจากการขายทอดตลาดโดยไม่สุจริตนะครับเหตุผลก็เพราะว่าคนที่ไปอยู่เนี่ยครับอาจจะอยู่ได้จาก สิทธิ์หลายๆประการนะครับไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่าคนที่ไปอยู่หรือว่าอาศัยอยู่ในที่ดินแปลงนั้นเนี่ยจะเป็นการอยู่โดยการครอบครองปรปักษ์และโดยเฉพาะยิ่งรู้ถึงขนาดที่ว่าการครอบครองนั้นเนี่ยครบเงื่อนไขตามกฎหมายแล้วนะครับว่าครอบครองโดยสงบเปิดเผยเกิน10ปีจนได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอมีการปิดประกาศที่จะบังคับคดีขายทอดตลาดก็ไม่ปรากฏว่ามีใครเนี่ยที่จะมาคัดค้านนะครับการบังคับคดีรายที่ว่าเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ย มีสิทธิ์ที่ดีกว่าได้กรรมสิทธิ์ไปแล้วโดยการครอบครองปรปักษ์เพราะฉะนั้นพอไม่มีข้อเท็จจริงพวกนี้นะครับในคดีเรื่องนี้ก็พอถือได้ว่าการที่นายคอควายไปซื้อจากการขายทอดตลาดเนี่ยเป็นการซื้อโดยสุจริตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนายคอควายเนี่ยก็ได้ความคุ้มครองตามมาตรา 1330 ที่ว่านะครับ แต่คราวนี้มันมีการครอบครองต่อมาอีกช่วงหนึ่งถูกไหมฮะหลังจากที่มีการซื้อเมื่อปี 2551 นะครับตอนที่นายขอไข่มาร้องขอต่อศาลเนี่ยมันปี 2562 ซึ่งก็นับก็เกิน 10 ปีอีกถูกไหมฮะก็เป็นที่มาของการโต้แย้งอีกประการว่าการครอบครองช่วงนี้นะครับ เป็นการครอบครองปรปักษ์ที่ได้กรรมสิทธิ์เนื่องจากเกิน 10 ปีที่ว่านะครับแต่ว่า จากข้อเท็จจริงที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับพอหลังจากที่นายคอควายเนี่ย ไป ซื้อจากการขายทอดตลาดเมื่อปี 2551 ถูกไหมฮะปี 2554 เนี่ยนะครับ นายคอควายก็มีการนำเจ้าพนักงานบังคับคดีไป ปิดประกาศเพื่อขับไล่คนที่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการแสดงออกถึงการโต้แย้งสิทธิ์ของคนที่อาศัยอยู่แล้วครับว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่นะครับแล้วก็คนที่มีสิทธิ์ดีกว่าเนี่ยคือตัวนายคอควายที่เป็นคนไปซื้อที่ดินมาจากการขายทอดตลาดเพราะฉะนั้นการครอบครองของนายขอไข่ในช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมานะครับ มันก็คงจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการครอบครองโดยสงบก็คือไม่มีการโต้แย้งคัดค้านอะไรถูกไหมฮะแต่มันมีการคัดค้านของนายคอ ควายที่ว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถือว่าเป็นการครอบครองโดยสงบที่จะทำให้ได้กรรมสิทธิ์ไปแม้ว่าจะครอบครองมาครบ10 ปีก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปของคดีเรื่องนี้นะครับผมพอสรุปได้ว่า แม้ว่าจะมีการครอบครองในที่ดินของคนอื่นนะครับแต่เมื่อมีการกระทำที่เห็นว่าเป็นการครอบครองโดยไม่สงบมีการโต้แย้งคัดค้านซึ่งในที่นี้คือการปิดประกาศเพื่อขับไล่นะครับในการบังคับคดีนะครับ การครอบครองตรงนั้นเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะถือเป็นการครอบครองปรปักษ์ที่ทำให้ได้กรรมสิทธิ์ไปได้นะครับแม้ว่าจะครอบครองมานานเกินกว่า10 ปีก็ตามนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูรายละเอียดในคดีเรื่องนี้นะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3150/2565 ครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามและกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆท่านจะแจ้งอย่างรวดเร็วนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend